สวัสดี เอฟ ซี ช่องบ้านมีโชคทุกคนค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ของงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาถึงตอนนี้แอดว่าเพื่อนๆ น่าจะมีเลขในใจกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ เลขที่คิดเอาไว้จะใช่หรือไม่ใช่ ลองมาดูความฝันโค้งสุดท้ายเอาไปเปรียบเทียบกันดูก่อนค่ะ สำหรับฝันที่หนึ่งในคลิปนี้นะคะ เอ่อ ไม่ใช่ความฝันค่ะ เอามาจากช่องบ่าวศักดิ์นะคะ เป็นการทรงร่างนะคะ เข้าทรงของปู่ขาวแปดศอก ลงประทับร่างทรงอาจารย์แมวค่ะ ท่านมาเขียนเลขให้เองเลยนะคะ ท่านเขียนเลขหกสี่เจ็ดกับหกแปดค่ะ เลขสี่เจ็ดนี้ตรงกับเลขของพ่อแดงไปขอจากผีผูกคอตายนะคะ ในช่องบ่าวแอมค่ะ ก็คือพ่อแดงเขาไปนั่งที่ป่าช้าไปได้เลขมาผีที่ผูกคอตายอะค่ะ เขาเขียนเลขสี่เจ็ดให้นะคะ ตรงกัน แล้วหกสี่เจ็ดของอาจารย์แมวก็ยังไปตรงกับเลขที่เทวดาเขียนให้กับน้องจุ๊บจิ๊บด้วยนะคะ ในคลิปที่แล้วนี่เอง เทวดาเขียนเลขหกเจ็ดสี่ให้ค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเอาไปตัดเล่นสองตัวกันด้วยนะคะ ลองเสี่ยงดูค่ะ ฝันที่สองค่ะ น้องกรณ์คนฝันแม่นของช่องเขยอีสานใต้ งวดที่แล้วเนี่ยเลขฝันเข้านะคะ หกสาม ฝันเห็นคนที่เสียชีวิตอายุ สามสิบหก ปี วันนี้ฝันโค้งสุดท้ายค่ะ ฝันว่าลูกสาวจมน้ำตาย ในฝันเนี่ยร้องไห้เสียใจหนักมาก เสียใจที่ช่วยลูกไม่ได้ค่ะ อายุลูกคือ หนึ่ง ปีกับ เจ็ด เดือน น้องเกิดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ผู้ฝันตีเลข หนึ่งเจ็ดศูนย์ อย่าลืมปีเกิด ห้าหกเจ็ด ด้วยนะคะ เลข หนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็ลองเอาไปตัดเล่นกันดูค่ะ เพราะว่าน้องกรณ์ฝันแม่นนะคะ ฝันที่สามค่ะ แม่หมูของช่องบ่าวเท่า นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วฝันค่ะ ฝันว่ามีคนมาเคาะห้องเรียก มาบอกว่าผู้ฝันเนี่ยคือผู้โชคดี ได้รับรางวัลรถฟอร์จูเนอร์ค่ะ มาเชิญให้ผู้ฝันลงไปถ่ายรูปข้างล่าง ถ่ายรูปมอบรถกันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ในฝัน ผู้ฝันเองก็งงเหมือนกันค่ะ ว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไมได้รางวัลได้รถ ก็เลยก้มมองดูหน้ารถค่ะ เห็นเลขทะเบียนป้ายแดงๆเลยนะคะ ทะเบียน สามห้าสี่หนึ่ง ตัวผู้ฝันนั้นอายุ สี่สิบสี่ ย่าง สี่สิบห้า ปีค่ะ ฝันที่สี่ ฝันของพ่อเพชรช่องพ่อสวัยพารวย ฝันว่าขับรถเก๋งนะคะ ไปชนท้ายรถหกล้อ หน้ารถเก๋งเนี่ยพังยับเลยนะคะ ผู้ฝันบอกว่ามองเห็นทะเบียนของรถหกล้อที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยแค่สองตัวชัดเจน คือเลขหกเจ็ดค่ะ ในฝันพอชนแล้วจะขับถอยหลังก็ไม่ได้ ต้องขับดันหน้าไปอย่างเดียวเลยค่ะ ในคลิปเนี่ยไม่ได้บอกทะเบียนของผู้ฝันเอาไว้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยควรจะต้องมีทะเบียนของคนชนด้วยถูกไหมคะ ตัวผู้ฝันเองเนี่ยเขาเน้นเฉพาะหกเจ็ดบนค่ะแอดลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆจำได้นะคะเห็นเคยลงทะเบียนรถเก๋งของพ่อเพชรก็คือสองหนึ่งสามค่ะ ก็ลองติดๆเอาไว้ดูนะคะ ฝันที่ห้าค่ะช่องสาวบ้านนานะคะผู้หญิงฝันว่าในหลวงเสด็จมาที่บ้านบ้านเลขที่เก้าสิบเอ็ดค่ะ เคยฝันแล้วออกเลขที่บ้านจริงๆผู้ฝันก็เลยมั่นใจว่าเลขที่บ้านต้องมาแน่ๆค่ะ ฝันที่หกค่ะช่องบ่าวนองตัวบ่าวนองนะคะฝันถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่ขายไปแล้ว ขายไปแล้วแต่ว่ามาจอดอยู่กลางบ้านค่ะ แล้วก็ยังส่งเสียงแตรดังลั่นด้วยดังซะจนผู้ฝันตื่น ทะเบียนรถคันนั้นก็คือเจ็ดเจ็ดแปดเก้านะคะส่วนบ้านเลขที่คือเก้าสิบสาม เพื่อนๆอย่าลืมนะคะเลขเก้าเลขหกตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมกลับหัวกันเผื่อเอาไว้ด้วย ฝันที่เจ็ดค่ะเป็นฝันโค้งสุดท้ายของแม่นุชคนฝันแม่นของช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ฝันว่าถือตะกร้าไปขุดมันไปเจอกับผู้หญิงแก่สามคนค่ะบอกมาขอขุดมันด้วย ยายทั้งสามคนเขาบอกว่าถ้าหากขุดเสร็จแล้วเดี๋ยวกินข้าวที่บ้านยายนะอยู่แถวนี้แหละ พอขุดมันเสร็จผู้ฝันก็เลยเดินตามคนแก่นั้นไปค่ะ พอไปถึงกลับไม่ใช่บ้านแต่ว่าเป็นวัดนะคะ มีโลงศพตั้งอยู่สามโลง แล้วผีคนแก่ทั้งสามนะก็ลงไปในโลงศพนะคะ พอรู้ว่าคนแก่ทั้งสามนั้นเป็นผีค่ะผู้ฝันก็กลัวมากก็กำลังจะหนีค่ะแต่ว่ามีผู้ชายอีกคนมาบอกว่าผีในโลงเนี่ยตายมาตั้งยี่สิบปีแล้วนะ แล้วก็บอกผู้ฝันว่าเดี๋ยวจะพาไปส่งบ้านเอง ฝันนี้นะคะผู้ฝันเขาตีเลขเป็นศูนย์สี่สาม อ่าแล้วก็สองศูนย์นะคะสองศูนย์ที่เป็นศพตายมายี่สิบปีแล้วค่ะกันเอาไว้ด้วย คืนต่อมาก็ยังฝันต่ออีกนะคะแม่นุชฝันว่าได้ยินเขาบอกว่าเลขล่างเนี่ยจะออกสองห้าผู้ฝันก็เลยเอาสองศูนย์จากฝันที่แล้วค่ะมารวมเป็นศูนย์สองห้าไว้ด้วย ลองเอาไปเล่นไปตัดกันดูนะคะ ฝันที่แปดค่ะเป็นผู้หญิงฝันจากกลุ่มหวยฝันใน เฟซบุ๊ก ค่ะเล่าฝันว่าป้าที่ตายไปแล้วเนี่ยมายื่นกระดาษให้แล้วบอกว่าให้ซื้อให้หน่อย ในกระดาษมีเลขสี่เก้าห้านะคะบนหัวกระดาษเนี่ยเขียนงวดเอาไว้ด้วยเขียนเป็นหนึ่งกันยา ป้าผู้ฝันเสียเมื่อตอนอายุหกสิบสามปีคิดว่าเลขนี้น่าจะมาหวยไทยค่ะ ฝันที่เก้าค่ะผู้หญิงฝันมาจากกลุ่ม เฟซบุ๊ก เช่นกัน ฝันว่าไฟไหม้รถตัวเองค่ะเขาก็ตะโกนให้คนแถวนั้นนะคะที่อยู่ใกล้ๆให้ช่วยเอาน้ำมาดับไฟที ในฝันนี่เหมือนจริงมากทะเบียนรถคันนั้นก็คือห้าเจ็ดเก้าห้าค่ะ ฝันที่สิบนะคะ ผู้ชายฝัน ฝันว่านั่งฟังผลหวยในทีวี ล่างเนี่ยออก เก้าศูนย์ บนออก สามห้าเจ็ด นานๆทีเขาถึงจะฝันค่ะ แฟนของผู้ฝันเข้ามาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ยังมีฝันที่เล่าเอาไว้สั้นๆอีกฝันหนึ่งด้วย แถมไว้นิดนึง เป็นผู้หญิงเล่าฝันบอกว่า ฝันว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเสด็จมาที่บ้าน มานั่งเล่นอยู่ในบ้านเลยค่ะ บ้านเลขที่นั้นคือ สองแปดหก นะคะ ทั้งหมดที่เล่ามานี่คือความฝันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ อย่าลืมเอาไปคิดวิเคราะห์กันให้ดีนะคะ ชอบตัวไหนก็เอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆฝัน หลายๆอาจารย์ดูนะคะ ถ้ามั่นใจแล้วก็จัดเต็มได้เลยค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ